สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องบัวแก้วในช่องน้องบัวแก้วเชียงตุงเช่นเคยนะคะ ก็ยังอยู่กับน้องบัวแก้วในชุดเดิมนะคะ ก็เอ่อจะบอกว่าไปเอากระชายขาวมาแล้วนะคะ ก็คือไปเอาที่พี่ใหม่เนาะไปขอแบ่งปันพี่ใหม่มานิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าพี่ใหม่เขาให้มาเยอะมากเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะนี่เลยค่ะ กระชายก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะตอนนี้เนาะน้องบัวแก้วก็จะมาแยกออกแล้วก็คือ จะนำเอาหัวของกระชายไปปลูกนะคะ ส่วนรากเนี่ยก็จะเก็บไว้ทานที่บ้านนั่นเองนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอคำติชมแล้วก็สำหรับขอคำติชมจากพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะคะว่าน้องบัวแก้วทำถูกวิธีไหมแล้วขั้นตอนไหนที่น้องบัวแก้วได้ทำผิดนั่นเองนะคะนั่นก็คือขั้นตอนที่จะปลูกกระชายนั่นเองค่ะทุกคนคือน้องบัวแก้วก็จะนำเอารากตัวนี้ออกเนาะ นำเอารากตัวนี้ออกแล้วก็จะเหลือแค่หัวของกระชายเอาไปปลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าดินที่น้องแก้วนำเอากระชายไปปลูกนั้น คือดินที่โอเคหรือยังแล้วสถานที่ที่น้องแก้วเอากระชายไปปลูกนั้นโอเคหรือยังนั่นเองนะคะ ตอนนี้น้องแก้วก็จะเอ่อเอาไปปลูกก่อนส่วนหนึ่งนะคะเหลืออีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ก่อนเอ่อเผื่อพี่พี เอฟ ซี จะมีคำติชมที่ดีมาน้องแก้วก็จะได้เอาไปปรับใช้นั่นเองนะคะ ก็สำหรับเอ่อครั้งนี้เนาะเดี๋ยวน้องแก้วถ่ายกล้องหลังให้เห็นดีกว่าว่าตอนที่น้องแก้วเนี่ยเออจะบอกว่าเอารากออกเนี่ยถูกไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอคำติชมจากพี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระชายกระชายทั้งหมดที่เอ่อจะบอกว่าพี่ใหม่ให้มานะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ น้องแก้วก็จะมาเอาดึงดึงเอารากของกระชายออกเนาะจะแยกเป็นสองส่วนนะคะ นี่เลยก็จะดึงออกแบบนี้เลยนะคะ พี่เขาบอกว่าให้ปลูกที่เอ่อที่ที่มีแดดนิดนึงที่ร่มนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าจะแดดทั้งหมดเนาะ แล้วอันนี้น้องแก้วก็จะแกะออกนะคะ เพื่อเอาเก็บไว้ทานที่บ้านนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าที่น้องแก้วทำเนี่ยมันถูกวิธีหรือเปล่านะคะ คือน้องแก้วก็คือไม่มีประสบการณ์ไปซื้อกระชายเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าน้องแก้วไปซื้อเนี่ยคือจะได้กระชายของแท้มาหรือเปล่านั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วแต่ยังไม่รู้วิธีปลูกนะคะ คือก็เพราะว่าเราไม่เคยรู้จักมันนะเนาะกระชายเนี่ยคือน้องแก้วไม่เคยรู้จักนะคะ ก็เลยไม่มีประสบการณ์เลยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์แรก ๆเลยนะคะ ที่ปลูกกระชายนะคะ ไว้ทานที่บ้านนั่นเองค่ะ เลยค่ะ ก็น้องแก้วก็จะแกะออกแบบนี้เนาะไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ถูกวิธีก็ขอคำติชมด้วยนะคะ ทุกคน นี่เลย จะแกะออกแบบนี้แล้วก็ เอาหัวของกระชายเนี่ยคือไปปลูกเนาะแล้วส่วนรากเนี่ยก็เก็บไว้ทานที่บ้านนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะคะถ้าทำเมนูอะไรเดี๋ยวน้องแก้วจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่เลยค่ะก็ได้หัวกระชายมาประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยว ขอแกะทั้งหมดก่อนนะคะถ้าแกะเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้แยกเอ่อจะบอกว่ารากกระชายแล้วก็หัวกระชายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหัวกระชายที่ได้มาก็ มีจำนวนเท่านี้นะคะน้องก็จะบอกว่าจำนวนหัวกระชายที่น้องแก้วได้มาเนี่ยน้องตัวแก้วจะแยกเป็น สามส่วนนะคะส่วนหนึ่งปลูกก่อนเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องรอคำติชมจาก พี เอฟ ซี ว่าน้องปลูกถูกวิธีไหมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งน้องแก้วก็จะแยกไปให้คุณพ่อของพี่ทองนะคะเพราะว่าคุณพ่อของพี่ทองเนี่ยเอ่อท่านอยากได้กระชายนะคะแต่ท่านไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กระชายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านั่นเองนะคะก็เลยจะแยกเอาไปให้คุณพ่อพี่ทองด้วยนะคะแล้วก็น้องแก้วจะบอกว่าตัวนี้เนาะถ้ามันเป็นแบบนี้นี่เอ่อเราควรที่จะหักหัวมันแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนหักหัวแยกออกมาเนาะหักหัวแล้วก็แยกออกมาปลูกปลูกปลูกแยกกันใช่ไหมคะคือถ้าหากว่าไม่หักนี่มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นหัวที่ใหญ่มากเลยอะค่ะก็เลยขอที่จะหักนิดหน่อยประมาณนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าน้องแก้วทำถูกวิธีหรือเปล่านะคะขอคำติชมหน่อยนะคะทุกคนตอนนี้น้องแก้วก็ได้เลือกแล้วนะคะก็ตัดสินใจว่าจะปลูกที่หน้าบ้านเลยทันทีนะคะที่ตรงนี้เลย วิวบรรยากาศที่ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะคะก็ จะมีแดดมาถึงเนาะแล้วก็จะมีฝนด้วยแล้วก็ ตรงนี้ก็จะร่มนิดหน่อยนะคะที่ตรงนี้พอดีน้องปลูก ต้นอันนี้ไว้นะคะ นี่เลย อันนี้คือน้องเลือกที่จะใส่ในกระถางต้นหนึ่งแล้วก็ปลูกเนี่ยหลายอย่างเลย แล้วก็ในนี้จะมีรวมทั้งอินทผลัมด้วยนะคะที่น้องแก้วปลูกเอาไว้นะคะก็เดี๋ยวคิดว่าจะเอากระชายมาปลูกที่ตรงนี้เลยนะคะเพราะว่า ดินที่ตรงนี้ก็โอเคสมบูรณ์อยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นดินผสมทรายด้วยนะคะพี่ๆทุกคนเห็นคิดว่ายังไงบ้างคะสมควรที่จะปลูกตรงนี้ไหมคะก็จะลองปลูกที่ตรงนี้ดูก่อนนะคะอยากก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ นี่เลยค่ะ ที่ตรงนี้ก็ปลูกหลายอย่างหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะคะมีทั้งหลอกไม้มีทั้งพืชผักเลยค่ะทุกคน นี่เลยนะคะเดี๋ยวขอเตรียมที่ดินก่อนค่ะ แล้วตอนนี้น้องแก้วก็ได้ปรับที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือดินผสมทรายนะคะ ดินที่มีไว้เนาะจะไม่มีทรายเยอะนะคะ ก็เลยเอาทรายมาเทใส่อีกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เราจะมาเริ่มปลูกกระชายกันดีกว่าค่ะ เราจะแยกเป็นสามส่วนแล้วก็ปลูกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวถ่ายกล้องหลัง เวลาตอนที่ปลูกกระชายให้ทุกคนได้เห็นค่ะ แล้วตอนนี้น้องแก้วก็จะเริ่มปลูกแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเอาที่มันเป็นหน่อ หน่อมันยาวๆเนาะปลูกก่อนเลยนั่นเองนะคะ ก็จะถมแบบไม่ค่อยลึกเนาะเพราะว่ามันมีหน่อออกมาแล้วนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ หน่อของกระชายก็จะขาวๆนะคะ ก็จะปลูก เอ่อจะบอกว่าห่างกันนิดหน่อยนะคะ แบบนี้เลย เสร็จนะคะน้องก็จะเอาน้ำมาลดเนาะ นี่เลยค่ะรดน้ำเป็นที่เรียบร้อยก็จะเข้าขั้นตอนที่จะต้องเอารั้วนะคะ หรือว่าทำเป็น ที่จะบอกว่าขั้นเนาะถ้าถ้าเราไม่ขั้นเอาไว้เนี่ยก็กลัวว่าไก่มันจะมาคุ้ยนะคะ นี่เลยค่ะ ที่น้องปลูกกระชายนะคะ แล้วข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นต้นอินทผลัมเนาะที่เราแก้วได้ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือออกแล้วนะคะ งอกออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าต้นมันก็ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ก็เลยต้องคอยรดน้ำเนาะคอย คอยดูแลก่อนนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องขอไปเอาจะบอกว่าอันนี้ที่เชียงตุงเรียกว่าโหตาแสงนะคะ เนี่ยโหตาแสงนะคะ จะไปเอาโหตาแสงนี้มาขั้นเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไก่มาคุยนั่นเองค่ะทุกคน แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นโหตาแสงที่น้องแก้วได้เตรียมเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเอามาขั้นกระชายขาวของเราเลยดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะ กันเนาะไม่ให้ไก่เข้านั่นเองนะคะ ไม่ให้ไก่เข้าไปคุยนั่นเองค่ะ และที่จะไม่พลาดก็คือต้องมีเสาหลักที่มันมั่นคงนะคะตอกไว้หนึ่งอันนะคะเพื่อที่จะมันจะไม่ล้มเนาะ โอเคตอนนี้ก็ปลูกตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปปลูกอีกที่หนึ่งค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็น้องแก้วก็จะมาปลูกอีกที่หนึ่งนั่นก็คือเอากระถางที่มันเอ่อที่แตกแล้วนั่นเองนะคะที่เราใช้งานแล้วมันพังแล้วเนาะเอามาใส่ทรายนะคะเพื่อที่จะปลูกกระชายเอาไว้นั่นเองนะคะก็คืออันนี้จะเป็นการปลูกแบบเริ่มต้นก่อนนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเอามันแช่ไว้ในตู้เย็นเนาะมันก็จะงอกอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็กลัวว่าหน่อมันจะหักกันเองนะคะก็เลยเอามาปลูกในทรายไว้ก่อนปลูกในทรายเนี่ยเราสามารถถอนแล้วก็เอาไปปลูกที่อื่นได้ง่ายแล้วก็โอเคนั่นเองนะคะก็เลยเลือกที่จะปลูกที่ในทรายค่ะตอนนี้ก็จะมาเอาทรายใส่กระถางแล้วก็ปลูกกระชายขาวกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทรายที่น้องโอแก้วนะคะไปเอามาที่ริมคลองในวันก่อนนั่นเองค่ะ ก็ใส่ไปใส่ลงไปพอประมาณนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็แล้วก็เอากระชายที่เราจะปลูกนะคะลงปลูกในกระถางได้เลยค่ะเพราะว่าเราปลูกในทรายเนาะมันก็จะง่ายต่อการเอ่อจะบอกว่าเก็บนะคะเราจะเอาไปวางไว้ที่ตรงไหนก็ได้ที่แสงที่มีแสงแดดก็ได้ที่ไม่มีแสงแดดก็ได้นะคะแล้วอย่างหนึ่งมันง่ายต่อการเอ่อเอาไปปลูกใหม่เนาะ ดูบัว คุณแม่กำลังจะเอาหญ้าไปให้วัวทานนะคะวัวก็เอาจะเอาไปให้วัวกินนะคะขอโทษค่ะที่ใช้คำผิดคือวัวก็ตามมาแล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาปลูกกระชายกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็ต้องหันหน่อของกระชายเนาะขึ้นข้างบนแบบนี้เลยนะคะ
เออ
อุ้ย
กำติกกะชายโดน
<laughs> นี่เลยค่ะ
ยินก็เป็นคนนี้เขาเลยยังใจตึง
เดี๋ยวน้องบัวแก้วถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนได้เห็นดีกว่าค่ะเวลาที่น้องปลูกกระชายนะคะเพราะว่าถ่ายกล้องหน้ามันจะไม่ค่อยเห็นตอนที่ปลูกกระชายนั่นเองค่ะเดี๋ยวถ่ายกล้องหลังให้เห็นนะคะก็คือกระถางกระชายนะคะได้ปลูกไปแล้วสองสามอันเนาะอันนี้ก็จะมาลงอีกนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณเลยนะคะ อันนี้เราไม่รู้ว่าหน่อมันจะหน่อตรงไหนอ๋อหน่อนี่ไงเล็กๆนี่นะคะหน่อมันจะหน่อตรงเล็กๆที่ตรงนี้แล้วก็ดูที่ตรงนี้แล้วก็ เอาจุ่มลงไปเลยในทรายนะคะ นี่เลยค่ะอันนี้ก็จะมีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะนี่เลย แบบนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะ ก็ทยอยปลูกลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาขยายทีหลังเนาะว่าจะเอาปลูกยังไงแล้วก็จะเป็นดินแบบไหนนั่นเองนะคะ เราต้องมีสำรองเอาไว้ก่อนเนาะ
ที่ไม่ก็เอามาตำตีหันนั้นเมื่อนั้นมึงอยากของกูเป็นมึงอยากจะ
อันนี้นี่เราไม่เห็นนะคะว่าหน่อมันจะออกมาตรงไหนแต่ว่า ตรงเล็กๆนี่มันจะเห็นอยู่ว่ามีหน่อนิดหน่อยนะคะ กระชายที่เหลือไว้ก็เป็นจำนวนสองส่วนนะคะส่วนที่จะเอาไปให้คุณพ่อด้วยนะคะวันนี้ยังไม่ได้ไปหาคุณพ่อเนาะก็เลยเอามาปลูกไว้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังถ้าจะไปค่อยถอนแล้วก็เอาออกไปนะคะ ก็เพื่อที่จะให้หน่อกระชายนั้นไม่หักนั่นเองค่ะทุกคน
ลางมันออกมาเลย มันบอกว่าครับมันออกมาเลย เนี่ยครับมันออกมา
นี่เลยค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเราปลูกกระชายเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ก็คือเราต้องเอาน้ำมาลดแล้วก็เอาไปวางจุดที่ที่เราจะต้องเอ่อต้องการเอากระชายไปวางไว้อะเนาะก็เดี๋ยวเอาน้ำมาลดแล้วก็เอาไปวางไว้ก่อนนะคะตอนนี้นะคะอันนี้ก็กระชายของน้องแก้วเนาะน้องปลูกเสร็จแล้วก็เอามาไว้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไม้มาขั้นเอาขั้นเอาไว้นิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ไก่มาคุยนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ไว้ที่ตรงนี้เช่นกันค่ะนี่เลยค่ะก็ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนตอนนี้น้องแก้วก็ปลูกกระชายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่ากระชายของน้องแก้วเนาะจะงอกออกมาแบบสวยงามไหมแล้วก็จะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวจะมาติดตามในวันหน้านะคะประมาณเจ็ดวันหรือว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วอันไหนที่น้องแก้วได้ทำผิดพลาดไปหรือว่าผิดวิธีก็ต้องขอคำแนะนำขอคำติชมจากพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องแก้วด้วยนะคะก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะก็ขอขอบคุณพี่ใหม่มากๆเลยนะคะที่แบ่งปันกระชายขาวมาให้น้องแก้วได้ปลูกนะคะเพื่อไว้ต่อต้านโควิดแล้วก็ไว้ทานในในบ้านนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ